นางเอกดังยอมรับแอบลุ้นถูกแฟนไฮโซขอแต่งกลางทริปทัวร์ตปท.ถือเป็นอีกทริปที่นางเอกตัวท็อปช่องสามสาวแต้วณฐพรแฮปปี้มีความสุขแถมยังมีแอบลุ้นว่าหวานใจไฮโซ หนุ่มณัยประณัยจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งหรือเปล่าสำหรับทริปกระชับรักณออสเตรเลีย โดยสาวแต้วเล่าให้ฟังว่าทริปควงณัยเที่ยวออสเตรเลียเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้ของขวัญตัวเองหลังทำงานหนัก ปัดโชว์หวานเทน้ำตาลเรี่ยราดแฮปปี้ทริปราบรื่นเพราะแฟนหนุ่มเคยเรียนอยู่ออสเตรเลียเลยรู้เส้นทางและสถานที่เที่ยวต่างๆเยอะ ทริปนี้ไปเที่ยวสถานที่ที่โรแมนติกถามว่าพร้อมไหมเรื่องงานแต่งงานก็พร้อมทุกวันแต่งหน้าแต่งตัวพร้อม แต่จุดจุดแค่พร้อมถ่ายรูปยอมรับว่ามีลุ้นหันหลังมาเจอฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานบ้าง แต่กลายเป็นว่าแฟนหนุ่มคุกเข่าผูกเชือกรองเท้าให้เพราะเดินเยอะ ส่วนข่าวดียังต้องใช้เวลาศึกษากันมากกว่านี้ก่อน ส่วนเรื่องหัวใจของเพื่อนเลิฟสาวเต้ยจรินพรนั้นสาวแต้วเผยว่ารู้จักว่าเป็นใคร แต่รอให้เต้ยเป็นคนพูดเองดีกว่าส่วนตัวไฟเขียวให้รักครั้งนี้ของเต้ยพร้อมชมฝ่ายชายน่ารักมาก ดีใจที่เพื่อนมีความสุขกับความรักใหม่เต้ยคือคนที่มีความสุขเต็มในตัวเองอยู่แล้ว แต่หากมีอีกคนมาอยู่เคียงข้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี